สกูตเตอร์คันใหม่ ทาดา พร้อมไหม อ่าถูกต้องถูกต้อง อ่ามา ซัมเมอร์มาหาแม่มา อ่ะพี่ทิตาทำให้น้องดูทั้งคู่น้องไปเลยลูก ดูพี่ทิตาดูพี่ทิตาซัมเมอร์นี่ดูพี่ทิตาลูก ว้าวชนแล้ว มา นี่ดูพี่ทิตาทำ เมื่อบูดิสกูตเตอร์ ใช่สกูตเตอร์ โอ้ยระวัง อ่าไถไปขายข้างหนึ่งเมื่อก็ไถไปลูก เก่งมาก ไม่พอรถพอมันเริ่มวิ่งได้เมื่อก็ค่อยยกขาอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า เก่ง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  โอ้ได้ไงคู่กับพี่ทิตาเลย <laughs> อืม เก่งมากเก่งมาก เออ เออ อันนี้เมื่อกำลังขี่อะไรอยู่นะคะ ขี่อะไรอยู่นะลูกสกูตเตอร์เมื่อสีอะไรครับ สีอะไรลูกสกูตเตอร์อะ สีอะไรครับ กิ้งกิ้งหน่อย นี่สิ ว้ามีกิ้งกิ้งด้วยเองกับคนขายไอติมเลย มาไปเร็วซิ่งสกูตเตอร์ให้แม่ดูหน่อยไปลงเนินดีไหมไปลงเนินกันไหม ไปลุย อ้าวโชว์โชว์พี่ๆหน่อย เอารถวางก่อนสิเอารถในมือวางก่อนสิ ไม่ห่วงเล่นหลายอย่างจังอะ เฮ้ยปะโบมา โอ้โห ไม่อุ้มแล้ว มาวิ่งเล่นเนี่ยมาอุ้มทำไมหรอ